สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการตำรับเก่าเล่าเรื่อง ที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดตำรับอาหารไทยโบราณ ที่กำลังจะถูกลืมเลือน ให้เป็นที่สืบสานและอนุรักษ์ต่อไป วันนี้เรายังอยู่กันที่ตำบลทรงคนองอำเภอสามพราน พื้นที่สีเขียวรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ผลหมากรากไม้อันเลื่องชื่อ นั่นก็คือส้มโอ วันนี้จะเป็นเมนูใด ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ขาหมูใบมะดันใส่กรุบมะพร้าว อีกหนึ่งตำรับโบราณที่หาทานได้ยาก ด้วยกรรมวิธีที่ต้องใช้เวลา พร้อมกับสูตรนี้มีการใช้กรุบมะพร้าว หรือกะลาอ่อนของมะพร้าว มาเป็นวัตถุดิบที่ประยุกต์จากผลผลิตจากในชุมชน โดยวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณรัตเกล้า มีกุล มาถ่ายทอดเรื่องราวตำรับโบราณในวันนี้นั่นเองครับ
สมัยโบราณแล้วค่ะเนี่ยก็คือเอากรุบมะพร้าวอ่อนเนี่ยมาแทนเชิงตะภาพก็คือแกงตะภาพแต่พอเราไม่มีตะภาพเราก็เอากรุบมะพร้าวอ่อนเนี่ยกะลามะพร้าวอ่อนแทนค่ะก็แกงเป็นขาหมู ไม่ได้ใส่ตะภาพ คือตั้งแต่โบราณเลยเขาก็สมัยก่อน ตะภาพน้ำเยอะมีทั่วไปอะค่ะใบมะดันมันจะออกรสเปรี้ยวแทนมะขามแล้วมันก็จะรสกลมกล่อมมันจะไม่เลี่ยนจากขาหมูขาหมูมันก็จะออกมันมาใส่กรุบมะพร้าวใส่ใบมะดันมันก็จะกลมกล่อมค่ะรสอร่อย สืบสานได้ค่ะเพราะคนรุ่นหลังเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ได้กินแต่คนโบราณที่เขาทำกิน แล้วก็ต้องมีเวลา สมัยนี้เวลาน้อยคนก็จะไม่ค่อยทำทาน เสียเวลามาหาไอ้ตัวกรุบมะพร้าวอะค่ะใบมะดันมีทั่วไป คนรุ่นหลังเขาจะได้รับทราบว่าคนโบราณทานยังไงแล้วมันมีดีอะไรมีประโยชน์อะไรก็คนรุ่นใหม่ต้องลองค่ะเชิญชวนมาชิมนะคะขาหมูใบมะดันใส่กรุบมะพร้าวอ่อนค่ะ ของทรงคนองค่ะจากเกาะรัฐอีแท่นค่ะ ขั้นตอนการดูมะพร้าวที่จะนำมาแกงจะ ที่ตรงจุก แล้วก็มีหัวขั้วตรงนี้ค่ะหัวขั้วลูกเนี่ยขาวเราเอาเล็บจิกลงไปเนี่ย ขูดลงไปได้ประมาณสักนิ้วฝ่าๆเนี่ยแสดงว่ากะลาข้างในอ่ะยังอ่อนอยู่ นำมาใช้ทำแกงได้ แต่ถ้าเราขูดลงไปอย่างนี้แล้ว ขูดไม่ลงแสดงว่ากะลาแข็งแล้วใช้ไม่ได้ กะลาจะนิ่มเอาเล็บจิกยังกุ๊บ
เริ่มต้นเตรียมวัตถุดิบ นำกระทะตั้งไฟให้ร้อน ใส่หัวกะทิลงกระทะ ผัดให้แตกมันแล้วหอม จากนั้นนำพริกแกงลงไปผัด เคี่ยวไปเรื่อยๆ พอแตกมันแล้วเติมกะทิไปเรื่อยๆ จนแตกมันและหอมได้ที่ นำขาหมูที่หั่นและหมักทิ้งไว้ใส่ลงไป เคี่ยวไปเรื่อยๆ และเติมกะทิที่เหลือลงไป เคี่ยวไปจนหมูสุก ใส่กรุบมะพร้าวหรือกะลาอ่อนของมะพร้าวลงไป เคี่ยวต่ออีกสักครู่ ปรุงรส น้ำตาล น้ำปลา รสแกงจะมีรสเปรี้ยว หวาน และเค็ม เมื่อชิมรสตามชอบแล้ว ใส่ใบมะดัน และชิมรสอีกครั้ง เพราะมีรสเปรี้ยวจากใบมะดัน เคี่ยวต่อไปอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง จนเนื้อเปื่อยได้ที่ ตักใส่ชาม พร้อมเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆ เป็นอันเสร็จกับตำรับขาหมูใบมะดัน ใส่กรุบมะพร้าว ที่มีรสชาติของขาหมูเป็นเอกลักษณ์ ตามด้วยความเผ็ดของพริกแกง เสริมด้วยความเปรี้ยวจากใบมะดัน ความมันของกรุบมะพร้าว หรือกะลามะพร้าวอ่อน ในตำรับหน้าจะพาไปเปิดตำรับในที่ใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดตำรับใหม่ๆ กับตำรับเก่าเล่าเรื่องนะครับ